0% ครับ
ศูนย์
ศูนย์ค่ะ
ศูนย์เลยครับ
0% เลย
ปรากฏยังไม่ทันถึงสงกรานต์มันล็อกดาวน์ใช่ไหมไม่เคยเห็นการออกของลูกค้าได้เร็วขนาดนี้ปุ๊บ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 
ต้องปรับตัวครับ
วันนี้เรานัดกันมาเยี่ยมข้าวสาร
พี่ก้อยอ่ะแฟนพันธุ์แท้ข้าวสารเลยค่ะ ก่อนล็อกดาวน์สนุกมาก
แล้วตอนล็อกดาวน์ล่ะคะ พี่ได้มาหรือเปล่า
แวะมานะคะ แต่เงียบมาก
เหงาเนาะ
ใช่ค่ะ แต่วันนี้ข้าวสารกลับมาแล้วนะคะ คนไทยกลับมาเที่ยว กลับมาสนุกกันเหมือนเดิมค่ะ แต่สีสันของข้าวสารนะคะ ยังขาดไปอย่างหนึ่งค่ะ คือนักท่องเที่ยวต่างชาติ
วันนี้เราเจอกันเป็นครั้งแรก เดี๋ยวจะขอแนะนำตัวหน่อยนะคะ เนี่ยเชฟปูค่ะ เป็นเชฟทำอาหารไทย แล้วเนี่ยพี่ก้อยนะคะ
นี่พี่ก้อยนะคะ นั่นนะเขาเชฟค่ะทำอะไรก็อยู่บนจาน แต่เนี่ยพี่ก้อยค่ะทำอะไรที่อยู่นอกจาน เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง side dish สาระนอกจาน
0% ครับ
ศูนย์
ศูนย์ค่ะ
ศูนย์เลยครับ
0% เลย
ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดมันเงียบมันแบบเหงาเหงาอะไรเงี้ย
พอมืดปุ๊บ ก็เงียบหมด
เงียบแบบเหมือนค่อนข้างจะทันทีเหมือนกันเนาะเหมือนแบบมันอาทิตย์หนึ่งแล้วเขาก็เหมือนประกาศล็อกดาวน์เลยทันที
มันจะเห็นผลเลยว่าต่างชาติไม่มาเกสต์เฮาส์ก็อยู่ไม่ได้เพราะคนไทยไม่พัก โรงแรมใหญ่ๆยังน็อกเลย
เรารู้แล้วว่าโควิดมันจะมานะขอสงกรานต์หวดไม้สุดท้ายปรากฏยังไม่ทันถึงสงกรานต์มันล็อกดาวน์ใช่ไหม ลูกค้าออกหมดเลย อยู่ๆทยอยแบบออกแบบไม่เคยเห็นการออกของลูกค้าได้เร็วขนาดนี้ปุ๊บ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 
ปีหนึ่งที่ผ่านมาในช่วงโควิดเนี่ยธุรกิจเราแย่ครับ
ถ้ามันแย่จริง ๆ มันก็ไม่เคยไม่มีคนพักอะค่ะ
เริ่มแรกเลยคือคิดว่าไม่น่านาน ไม่มีทางเกินปี
เราอยู่ในบริเวณนี้บริเวณแบบนักท่องเที่ยวบริเวณ tourist แต่แบบตอนนี้ไม่มีนักท่องเที่ยวไม่มี tourist เราจะอยู่ได้ยังไง
ลูกค้ามันไม่มีแล้วตอนนั้นแล้วมันเหมือนแบบว่าต้องปิดโรงแรม
วันที่ล็อกดาวน์ที่เขาสั่งล็อกดาวน์ก็คือ 0%ตายกันหมดฮะ
สู้ตายอ่ะ
ก็ต้องสู้
คือมันไม่มีอะไรจะเสียแล้วไงพี่
ยังไงเราก็ต้องไปให้ได้นะคะ
ใช้จิตวิญญาณ นักรบอย่างเดียวสู้อย่างเดียว
ผมว่าก็ยังต้องสู้ต่อนะฮะ ต้องปรับตัวครับ
รับมือกับสถานการณ์ที่มันเปลี่ยนจากที่แบบยุ่งแล้วอยู่ดีกลายเป็นศูนย์ทำยังไงอะคะ
ก็จริงๆเราเริ่มอันดับแรกคือเริ่มเอา staff แบบ ออกไปก่อนเลยค่ะก็ต้องเริ่มจัดการเพราะว่าตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ที่เช่าเนาะเราก็ต้องเริ่มจัดการแบบว่า fixed cost ว่าเหลือเท่าไหร่ยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะก็คือเราก็เลยมาทำร้านกาแฟเต็มตัวอะไรอย่างนี้แต่จริงๆที่พักก็เปิดตลอดนะคะแต่ว่ามันจะไม่มีลูกค้ามากกว่าใช่
จริงๆก็สนุกดีนะคะงานบาริสต้าเป็นงานสนุกดีก็ยังเป็นแบบยังเหมือนคล้ายๆกับทำโฮสเทลยังได้เลือกคุยกับลูกค้าแต่อาจจะไม่ใช่ต่างชาติเป็นคนไทยแทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้เราก็ต้องเหมือนทำออนไลน์ทำ Delivery เพราะทุกคน search เข้ามาว่าอาหารตะวันออกกลางอาหารอิสราเอลก็จะเจอร้านพี่มีลูกค้ากลุ่มหนึ่งค่ะเขาก็รู้จักร้านพี่แล้วเหมือนกับว่าเขาเป็นหมู่บ้านใหญ่นะคะเขาก็เลยรวมตัวกันว่าวันนี้ใครจะสั่งของร้านโชชาน่าบ้างเขาก็รวมกัน แล้วก็สั่งมาแล้วพี่ก็เอาไปส่งให้เขาคือเราจะต้องปรับตัวแบบวิ่งไปหาลูกค้าแล้วค่ะตอนนี้บางคนก็ลองมาทานเพราะไม่เคยทานอาหารอิสราเอลไม่เคยทานอาหารตะวันออกกลางเงี้ยอยากลองเสร็จแล้วพอมาลองปุ๊บเฮ้ยอร่อยอร่อยก็เลยเหมือนแชร์กันต่อไปเงี้ยค่ะก็พออยู่ได้นะคะ
คือเบนซ์อะปรับค่อนข้างเร็ว ก็คือก่อนที่เมืองจะปิดอะทำการ renovate ด้านหน้าให้เป็นโฮสเทลแล้วด้านล่างเราก็ทำเป็น cafe จริงๆอะที่ปรับมาทำอาหารเลยอะค่ะก็คือคิดว่าแบบเหมือนกับตอนนี้ไปทำอย่างอื่นอะก็ยากแล้วก็อาหารน่ะมันเป็นสิ่งที่คนกินทุกวันแล้วก็คือคนไทยอะเหมือนกับ enjoy eating อะก็เลยคิดว่าแบบเฮ้ยอันนี้แหละลองดูคือหลักๆเลยคือลองดูพอมันปรับมาเป็นชิฟฟ่อนมะพร้าวชิฟฟ่อนมะพร้าวของเราจะเป็นของฝากของคนที่คุณรักอะไรประมาณนี้ค่ะก็เลยเป็นเริ่มต้นเฉลี่ยก็คือ400ชิ้นจนถึง 1,000 อะไรเงี้ยถ้าวันที่พีคๆอยากจะให้ทุกคนรู้ว่าแบบเฮ้ยความรู้มันมีอยู่ทั่วไปอ่ะคือเราหาจากที่ไหนก็ได้อ่ะเพียงแต่ว่าเราคิดว่าเราจะเอามันมาทำยังไงเราคิดว่าเราจะเอามาปรับยังไงให้มันดีขึ้นมันก็ไม่เป็นไรนี่เพราะว่าต้นตระกูลเราก็ไม่ได้ทำขนมเราก็ไม่ได้จบกอร์ดองเบลอหรือว่าเราก็ไม่ได้มีอะไรให้เราพูดว่าเอ้ยเซียนเพราะว่าเราไปเรียนตรงนู้นตรงนี้มาอะไรอย่างเงี้ยเพียงแต่ว่าเหมือนอย่างเราอย่างเงี้ยคือเราดูเยอะเราชิมเยอะและเราชอบทดลอง
บอกกับพนักงานว่า เดี๋ยวอาจจะต้องมีการลดเงินเดือนก่อนช่วงแรกเขาก็ต้องอยู่ที่เนี่ยแหละผมก็บอกว่าเข้าใจปัญหาเพราะทุกคนแม่งต้องกินต้องใช้ก็มากินกันก่อนที่นี่แล้วก็ลดเงินเดือนหน่อยขอลด 50% ก่อน ก็ลดไปประมาณ3เดือนมั้งครับ3เดือนจนกระทั่งแบบว่าเขาปลดล็อกให้เปิดได้ ก็ตอนระหว่าง3เดือนนั้นก็คุยกันบอกว่าเฮ้ยมันโฮสเทลแม่งไม่น่ากลับมา ก็ คิดเลยว่าต้องขยายบาร์ที่เคยขายฝรั่งอยู่ข้างหลังในสวนข้างหลังอ่ะ ต้องไปขยายบาร์ตรงนั้นออกมาเพื่อรองรับลูกค้ากลุ่มใหม่ก็คือกลุ่มคนไทย แล้วก็คุยกับพนักงานทุกคนบอกว่าจากที่เคยเป็น reception ก็ไปดูแลบาร์ เป็นบาริสต้า ไอ้พวกแม่บ้านที่เคยพ่อบ้านที่เคยทำความสะอาดก็ไปเป็นแม่ครัวไปเป็นเด็กเสิร์ฟคือเปลี่ยน rotation นะฮะเปลี่ยนตำแหน่งกัน นั่นแหละทุกคนก็ไปทำในสิ่งใหม่อ่ะทุกวันนี้ ทุกคนก็เริ่มลืมสิ่งที่เคยทำสมัยโฮสเทลอ่ะกลับมาอีกทีให้มารับเช็คอินอีกทีบางทีพวกน้องยังทำไม่เป็นเลยยังไม่รู้เลยก็ขั้นตอนมันต้องทำยังไงพวกแม่ครัวก็เริ่มชินกับการผัดเผิดอะไรพวกนี้แล้วนี้ให้มาทำเตียงอีกทีก็ อาจจะยาก
จริงๆผมมองแค่ ของ basic ไม่ได้มองจุดต่าง คือเราเป็นคนกินง่าย แต่โอเคร้านบางร้านอาจจะทำให้มันกินยากๆอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วเราเป็นคนกินง่ายรู้สึกว่าไอ้ของกินง่ายๆเนี่ยแล้วอย่าไปขายเขาแพง แต่ขายเอาปริมาณ เอาจำนวน เอาการสั่งซื้อบ่อยๆดีกว่า ก็กลับมาที่ economy of scale อ่ะ เรามีโจ๊ก ให้แขกกินอยากให้เห็นหน้าแขกคนนั้นที่เดินถือชามมาแล้วแบบมันอร่อยมากเลยอ่ะแต่ฉันตัวใหญ่มากฉันขออีกชามได้ไหมเขาบอกเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเรียกว่าอะไรเขาเกิดมาเขาไม่เคยกินมาก่อนทำไมมันอร่อยขนาดนี้ มันได้นี่หว่าแล้วก็ทำขายฮะลองดู คือเราค่อนข้างมั่นใจโจ๊กเรามากฮะ เอาโจ๊กเนี่ย ทำออนไลน์ มันเด้งตึ้งขึ้นมาทุกคนก็เอ้ย Grab มาแล้วหรือว่า Food Panda มาแล้วก็โอเคนะฮะเขาก็ happy ฮะเขาก็มีอะไรทำขึ้นมาผมเชื่อว่าโลกหลังโควิดเนี่ยมันจะไม่เหมือน เดิมอีกต่อไป ผมก็ พยายามเข้าไปออนไลน์มากขึ้น ร้านโจ๊ก อุ่นอิ่ม ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เตรียมไว้สำหรับการโดดเข้าไปเล่นในเกมออนไลน์
สมัยก่อนก่อนโควิดเนี่ยทุกอย่างมันเปิดอะไรก็ดีไปหมด วันนี้มันต้องมีคอนเซปต์ละทางข้าวสารเนี่ยเราอยากจะหาอะไรใหม่ๆมาลง เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย10 ปีมันก็ยังไม่มีร้านเกาหลีบนถนนข้าวสาร จริงๆ เทรนด์มันมา ตาม Netflix <laughs> ต้องบอกอย่างนี้ เพราะซีรีส์เกาหลีมันมาเยอะมากนะครับ คนไทยชอบร้านที่มีคอนเซ็ปต์ที่ชัดเจน เขาสามารถเลือกได้เพราะบรรยากาศดี อาหารดีถ่ายรูปได้ อะไรหลายๆอย่างพวกนี้มันก็เลยทำให้เราเก็บตัวน้อยลง อยากให้ทุกคนเป็นอย่างนี้จริงๆนะอย่าท้อ เพราะว่าถ้าท้อเราก็จะไม่ไปไหนอะ
ข้าวสารวันนี้แม้จะขาดสีสันจากนักท่องเที่ยวต่างชาติ แต่ข้าวสารก็ยังคงความสนุกอยู่เหมือนเดิม พวกเราไม่เคยทิ้งใคร คนไทยไม่เคยทิ้งกัน คิดถึงข้าวสารก็มาเที่ยวข้าวสารกันนะคะ
ให้ข้าวสารเป็นหนึ่งในดวงใจบ้างกันแล้วกัน <laughs> ไม่ใช่ทองหล่อหรือราชพฤกษ์
ชาวข้าวสารสามารถพลิกวิกฤตกลับมาให้เป็นโอกาสได้ด้วยอาหาร เพราะความชื่นชอบในเรื่องอาหารอยู่ใน DNA ของคนไทยทุกคน และความสนุกที่มากกว่าการกินอาหารก็คือ สาระที่อยู่นอกจาน
ถ้าชอบเรื่องราวของเรา อยากรู้ในสิ่งที่เรานำเสนอ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดแจ้งเตือน SIDE DISH สาระนอกจาน เพื่อคุณจะไม่พลาดสิ่งที่เราจะนำเสนอในสิ่งที่คุณอยากรู้ แล้วพบกัน EP หน้านะคะ
ต้องปรับตัวครับ เพราะว่าเห็นหลาย ๆ ที่ก็เปลี่ยนจาก ให้เช่ารายคืนเกสต์เฮาส์รายคืน เปลี่ยนเป็นอพาร์ตเมนต์ให้เช่ารายเดือน
ยังไงถ้าเปิดประเทศประเทศไทยคนก็ต้องมากันอยู่แล้วอะเนาะผมยังรู้สึกเลยว่ามันน่าจะเป็นประเทศแรก ๆ ที่กลับมาด้วยซ้ำอะเพราะว่าค่าครองชีพมันก็ถูก แล้วก็เอาดูถึงเรื่องมาตรการควบคุมอะไรก็น่าจะดีกว่าบราซิล
ตอนนี้เราพร้อมมากค่ะที่จะรับทั้งนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทย เพื่อให้มาพักที่ถนนข้าวสารเหมือนเดิมเนาะเรามีทั้งร้านกาแฟแล้วก็ที่พักค่ะ
So here at Tel Khaosan, we always welcome you guys to come back here, and we more than ready to host you guys.
จากเนี้ยต่อไปอ่ะโลกมันไม่เหมือนเดิมแล้ว มันไม่มีอาชีพอะไรที่มัน forever อีกแล้ว เราจะทำยังไงให้เราพร้อมเปลี่ยนเสมอ แต่ว่าคือสิ่งที่กังวลอ่ะ คนที่มันไม่มีโอกาส คนที่มันเข้าไม่ถึงอ่ะคือถ้าคนที่มันมีโอกาสแล้วมันไม่ดิ้นรนอ่ะก็ต้องเป็นเรื่องของเขาแล้ว แต่ว่าอีกคนที่มันแบบเข้าไม่ถึงอินเทอร์เน็ต เข้าไม่ถึงความรู้ต่างๆ ที่มันมีอยู่อย่างเงี้ย เราประเทศอะไรเงี้ยมันจะช่วยเขายังไงตรงนี้มากกว่า
ผมเชื่อว่าโลกหลังโควิดเนี่ยมันจะไม่เหมือน เดิมอีกต่อไป อย่าไปเพลิดเพลินกับการใช้จ่ายที่มัน มันไม่ได้ระมัดระวังฮะ
ก็มาเถอะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยก็ดี ต่างชาติก็ดี อย่าคิดว่าล็อกโคที่เดียวในถนนข้าวสารคุณเที่ยวได้ทุกที่ ความปลอดภัยมี 100% เที่ยวสนุกไม่แพงอย่างที่คิด ชั่วโมงนี้มาเที่ยวมาใช้สอยกัน มาหาความสุขกัน
คุณมาข้าวสารเนี่ยเราไม่รู้หรอกคุณรวยขนาดไหนเพราะคุณไม่ได้จอดรถหน้าร้าน ทุกคนเท่าเทียมกัน พนักงานก็ทริคคนเท่ากัน เพราะฉะนั้นเราเที่ยวแบบสนุกสนุกเป็นเพื่อนฝูงกันรู้จักกัน เพราะฉะนั้นข้าวสารจะมีเสน่ห์
คือค่อยๆมาค่อยๆมารู้สึกมั่นใจแล้วมาเที่ยวให้สนุกดีกว่าฮะต้องมั่นใจตัวเองด้วยนะมั่นใจตัวเองว่าตัวเองไม่ได้ไม่งั้นกลับมาเดี๋ยวเกิดไปมาแพร่อีกมันก็จะ เป็นปัญหากับประเทศเราอีกเนาะ
แต่นี้เราต้องอนุรักษ์ธรรมชาติของเราไว้ ประเพณีธรรมเนียมของไทยไว้ดีที่สุด